การกำจัดขยะติดเชื้อสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 จากการรักษาตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ทำให้มีขยะติดเชื้อที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลาย และเสมหะ ขยะติดเชื้อได้แก่ กระดาษทิชชู่ ชุดตรวจ ATK ภาชนะใส่อาหารและช้อนส้อมพลาสติก หน้ากากอนามัย ขวดน้ำดื่ม และหลอดพลาสติก การเก็บและการจัดการขยะติดเชื้อ ควรเก็บรวบรวมขยะติดเชื้อเป็นประจำทุกวัน จากนั้นนำขยะทิ้งลงในถุงพลาสติก2ชั้นที่เป็นถุงขยะทั่วไปได้ แต่ต้องนำภาชนะมารองและใส่น้ำยาฆ่าเชื้อลงไปด้วย โดยน้ำยาฆ่าเชื้อที่ใส่ลงไปนั้น อาจจะเป็นน้ำผสมน้ำยาล้างจาน น้ำผสมผงซักฟอก น้ำผสมเดตตอล หรือน้ำผสมแอลกอฮอล์ จากนั้นให้นำขยะใส่ถุงพลาสติก2ชั้น โดยชั้นแรกมัดปากถุงให้แน่น และเช็ดปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้อ ชั้นที่ 2 ให้มัดปากถุงให้แน่น และเช็ดด้วยสารฆ่าเชื้ออีกครั้ง เมื่อนำขยะใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ให้นำถุงขยะไปทิ้งลงในถังขยะ โดยจะต้องทิ้งให้มิดชิด หากสถานที่ที่เรากักตัวมีผู้ที่ไม่ติดเชื้ออยู่ด้วย ก็ให้ผู้ที่ไม่ติดเชื้อ เป็นคนนำขยะไปทิ้ง หากอยู่คนเดียวก็สามารถนำขยะไปทิ้งได้ด้วยตนเอง แต่ควรนำไปทิ้งในเวลาที่ผู้คนไม่พลุกพล่าน และหลังจากที่ทิ้งขยะเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมล้างมือด้วยกับแอลกอฮอล์หรือสบู่ด้วยนะ